เอาล่ะ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมอยู่กับ Kamen Rider Super Climax Hero ก็มาเล่น mod ของ V นะ เกม V ไม่ใช่ mod ของ พี เอส พี ละ เป็น mod ของช่อง YouTube ต่างประเทศอะไอ <coughs> ช่องอะไรนะ U U Link Emu เออ ก็มี mod ค่อนข้างจะสวยอยู่นะ mod เยอะอยู่ ก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลองทดสอบตัว mod ไปเนาะ มันก็ค่อนข้างโอเค วันนี้ก็จะมาเล่น Arcade Mode จะมาเล่นเป็นตัวไหนดีนะ มันก็มีค่อนข้างหลายตัว แป๊บนึง เป็นตัวนี้เนาะ Shadow Moon
俺は次期創世王
โอเค
シャドウムーンだ。
Shadow Moon จะ Let's go ปุยกันเลย ก็ขออภัยคนที่ติดตามดู ติดตามดูอยู่ <laughs> อาจจะช้าหน่อยในแต่ละคลิป
貴様にふさわしいやり方で決着をつけてやろう。
อืม คิดเตลู
みんなは俺が守る。
อืมหมีเน่าหมีเน่าว่าเราหมีเน่า
ラウンドワン、
เราเล่นเป็น
ファイト。
mod อาร์ควันนะ ก็เป็น mod ที่สวยอะดูอะมันทำคืออะไม่เหมือนภาคของ
ひざまずけ。
พี เอส พี นะ ถ้า พี เอส พี เนี่ย จะเป็นแค่การเอา mod มาทับตัวละคร
その程度。
เฉยๆ
サタンサーベル。
เออ อันนี้ดูสวยมาก นี่ไง เปิดก่อนเลย เราเล่นระดับ hard อืม
サタンサーベル。
ตอนแรกๆมันก็ง่ายนะ <laughs> หลังๆ
サタンサーベル。
อืม สัตทันซาเมะ
ひざまずけ。
อืม คิซามาสึกิ อืมไง สายตาโอ๊ต
シャドウキック。
เฮ้ย เออ สู้ไหม อืม สวย นี่ไง หัวเราะโชว์
パーフェクト。
เพอร์เฟกต์นะ ตัวแรก
ウィナー。
ผ่านไป
食え、
ตัวที่สองกำลังจะมา
落ちろ。
<laughs> ก็เป็นโหมดของ เกม V นะ Dolphin เล่นบนเครื่อง Dolphin Emulator เล่นบนมือถือนะ เจอกับริวคีอ่ะ
貴様にふさわしいやり方で決着をつけてやろう。
อืม เคเตโร
お前は。
อะไรวะ ว่าประมาณว่าบทอะไรวะ มาดิ เรากลัวมากเลยมันหลังๆมันจะยากหน่อย เล่นยากกว่า พี เอส พี นิดนึงนะ ศัตรูค่อนข้างเก่งกว่า ผมเล่นระดับเดียวกับ พี เอส พี เนี่ย เฮ้ย เอาดิครับ เอาดิ อันนี้แค่ตัวที่สอง มันยังซอฟต์ๆอยู่ นี่เนี่ย ยังไหลได้ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห อุ้ยรัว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 เอาไป
サタンサーベル。
อืม สถานซาเมะ
ひざまずけ。
อืม คีซูซูกิ นี่ไง
シャドウ
ชาโดว์คิก ตึ๊บ อืม สวยมาก เสียงระเบิดมันแบบสะใจ เค โอ ครับ
地獄へ落ちろ。
ไม่ได้ perfect นะ แต่ก็ชนะอยู่ ไป ตัวที่สาม เฮ้ยเนี่ย mod สวย โอมาจิโออ่ะ แล้วก็มากับใครวะน่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ใส่ mod ไอ้นี่มา
貴様を地獄に送ってやる。
จำไม่ได้ มัก เออ มัก ดูดิ
始めようか。
สวยมาก อาจจะปรับความชัดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องผมมันถ้าปรับมากกว่านี้มันจะหน่วง เอฟ พี เอส อาจจะตก frame rate ตกแน่นอน เฮ้ย นี่ไง โอ้เฮ้ย โอ้โห climax time เร็วมาก
サタンサーベル。
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอาละ
ひざまずけ。
อืม ขี่แต่ซูซูกิ ไม่ขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่านี่แน่ เออ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เออ ตาย นอนแอ่ง แมง ต้องด้อง
ケーオー
เค โอ
地獄へ落ちろ。
ดูดิสวยนะ ถ้าใครมีโทรศัพท์แบบเครื่องแรงๆอ่ะ ไปโหลดมาเล่นได้นะ ผมทิ้ง จะทิ้งเจ้าไอ้เครดิตช่องไว้ เครดิต mod ไว้ เออ เจ้าของ mod อ่ะ ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน
貴様を地獄に送ってやる。
ใครแบบว่าไปปรับภาพแบบเครื่องแรงๆหน่อยนะ
俺は運命と戦う。
ไปปรับภาพแบบชัดๆหน่อย
ラウンドワン、
อืมปรับ resolution ให้มัน
ファイ
จะดูสวยมากเลย mod ผมปรับระดับกลางๆสทันทราเมโด
サタンサーベル。
นี่เนี่ย ให้เบลด เบลด
ひざまずけ。
ขี่แต่ซูซูกิ สถานซาเมะ โอ้ย แม่งเอาแล้วไง เริ่มแล้วไง เริ่มยากขึ้น เริ่มยากขึ้น เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
サタンサーベル。
サタンサーベルは創世王だけが持つことを許される強力な剣なのだ。
นี่เนี่ย โชว์ท่าไปก่อน ดูดูท่านอน ท่านอนเบลด กำลังกลิ้ง หมุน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 มา
その
クライマックスタイム。
ไอ้แม็กไทม์ดิ ตื้อดื้อดื้อตึงนี่ไง อุ้ย เอาเรื่อง เอาพุ่งไปไหนล่ะครับ
サタンサーベル。
อืม
ひざまずけ。
เอานี่ไปกิน นี่สับหัวหนึ่งที
シャドウキック。
คือ ตื้อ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  ตุ่ม เหม็น บูดไปดิ หมูตู้
ケーオーウィナー。
地獄へ落ちろ。
น่าจะมีประมาณหก หกตัวเปล่า ตอนนี้ผ่านไปสี่แล้วมั้ง เออ เล่นๆไม่ได้นับ เฮ้ย เห็นแต่ ไอตัวเนี่ยมันชื่ออะไร ทริสเซอร์เหรอ ทริสเซอร์ ถึงมันจะดูแบบ
貴様にふさわしいやり方で
ในซีรีส์แบบปลายแถวนะ
決着をつけてやろう。
แต่ในนี้มันอาจจะไม่ใช่ <laughs> อาจจะโหดก็ได้ <laughs> ไอตัวปูเนี่ย
ラウンドワン、
ตี
ファイト。
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อจะทำอะไรเราล่ะ เออ นี่ เฮ้ย ป้าบป้าบ ตื้อดื้อตื้อตื้อ
その程度か。
ตื้อดื้อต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 ื้อ
サタンサーベル。
นี่ไง อุ้ย จับไม่ได้ มันจุกอยู่ เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง สถานซาเบะ โอเรีย โอเรีย
サタンサーベル。
ใครไปทำแล้ว โอ้โห กันได้ ตายซะ
サタンサーベル。
มาแบบนี้ กระโดดมาแบบนี้
ひざまずけ。
ขี่ซูซูกิ อีกรอบหนึ่ง Shadow Kick
シャドウキック。
นี่ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตุ่ม หัวเราะโชว์ไปดิ อืม ห้าห้าห้าจริงด้วย แบห้านิ้ว
ウィナー。
地獄へ落ちろ。
ชนะครับ โอเค ตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยยัง อ๋อมันน่าจะมีประมาณเจ็ดตัวเว้ย ผมจำผิด
貴様を地獄に送ってやる。
อืม จะมาสู้กับเรางั้นหรือ ไอตัวนี้ประมาทไม่ได้ว่ะ ดูดิใส่มอดมาสวยนะ
負けない。
มอดของอะไรนะ
ラウンド
วอซึด วอซึด
ファイト。
แอคชั่น นี่ เฮ้ยโหท่านี้ต้องกระโดดหลบอย่างเดียวมันเกลียน เนี่ยประมาทไม่ได้ โอ้โหกระโดดไม่ทัน ไม่ไหวกับไอ้ตัวนี้จริงๆ ถ้าทางเกลียนมึนๆเลยเกลียนแบบมึนๆ เฮ้ยยังตามมาโดนอีกเหรอ เกินไปไหมเกินปุย เออเอาดิเอาดิ สมาธิก่อนสมาธิก่อน อ่ะ อ่ะ <laughs> ปล่อยไอ้นี่มาอีกแล้วอ่ะรัวๆเลยดู เฮ้ยโอ้โหกระโดดไม่ทัน ยืดเยื้อแล้วยืดเยื้อนายอ่ะนายนายดื้อ บอกไว้ก่อนเลยนายดื้อมาก อีเวนเอ้ยนี่โอ้ย ไม่ได้หรอไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ช้าก่อน โอ้โหเอามันแดกหลอดเรา แดกเรื่อยๆเลยดู ไม่ไหวละขอเผด็จศึกมันเลยดีกว่า ยังไง ยังไง
ウィナー
地獄へ落ちろ。
แม่งซนเป็นลิง ที่เวน ขอไป โอ้ย ไม่ได้ใส่ท่ามันเลยนะ มันดื้อเกิน เจอกับโฟเซ่อะมาตัวนี้ต้องใส่ท่าโชว์หน่อยตัวสุดท้ายแล้วแหละ
貴様を地獄に送ってやる。
ปิดแบบสวยๆ
先手必勝だこの野郎。
อืมโคเดร็อก
ラウンド
พูดอะไรไม่รู้
ワン、
มั่ว
ファイト。
เอาดีเอาดีช็อต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโทษครับผมขอโทษ นี่ไง จะสู้กับ อาร์ควันอย่างนั้นหรือ ไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดก นีนเอานีนไป เฮ้ย ฟิวไหมฟิวไหมนี่สวัสดีครับ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
ひざまずけ。
ขี่เดซูซูกิ เอาไปแดก
サタンサーベルは
สวย
創世王だけが持つことを許される強力な剣なのだ。クライマックスタイム。
ไงไง
ひざまずけ。サタンサーベル。
เฮ้ย ตืดตืดตืด ตืด
ひざまずけ。
ตืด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  เฮ้ยโอ้โห วืด ยังโดนอีกเหรอ ตายซะ บักปอบ
サタンサーベル。ひざまずけ。
อืม ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
シャドウキック。
ตื้อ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 ดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตุ้ม นี่ ตื้อดื้อตื้อตื้อ หัวล้อโชว์
サタンサーベルによる強烈な斬撃は
สถานซาเมะนะ เป็นท่า
全てを切り裂き、シャドウキックは全てを粉砕するのだ。
ฟันที่สุดยอดแล้วก็ตามด้วยชาโดว์คิก เผด็จศึก
ケーオー
ตื้อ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 
ウィナー。
นี่ไง เป็นไง
甘いな。
เอาใหม่นะ เออ เอาใหม่นะ ฝากคำพูดด้วย ก่อน ก่อนจบ เอาล่ะก็สำหรับ mod Shadow Moon <laughs> วันนี้ก็มาเล่น Shadow Moon เนาะ ก็เป็น mod บนเกม Wii นะ ใครที่อยากได้ mod ตัวนี้ไปเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง เครดิต mod เอาไว้เป็นช่องของต่างประเทศ ใครอยากไปโหลดก็เข้าไปดูช่องเขาแล้วก็ไปโหลดเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่น Shadow Moon แบบชิลๆไป โอเค ไว้เจอกัน ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาได้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ทุกคน see you again later บ๊ายบาย